แม่ปวดดี นี่แม่มาปวดหน้าพี่ แทบ จะขาดใจ มันแสนปวดท้อง ญาติพี่น้องที่นั่ง ญาติที่นั่งฟังช่วยหนุนหลัง ให้หน่อย เจส้มบาดาลตุ้มอยู่ใน เสียนนป้ายา ทีมงานป้ายาแสนสวยอยู่ใน ลุงเอพอ ลุงเอและท่านผออย่ารออยู่ไหน ช่วยหน่อย นี่แม่เป็นลมมา ช่วยหยิบยาดมใบแดงๆให้แม่แกหน่อย ยาดมเนี่ยต้องหลอดแดงๆนะถ้าหลอดเขียวๆเนี่ย
พี่บอยจ๋าพี่บอย
แม่เป็นลมนางใจ ลอย หยิบยาดมให้แม่แกหน่อยนี่แม่ จะเป็น ลมโอบครับโอบ
พี่บอย
ตอนนี้พระมารดา9 เดือนแล้ว
พี่บอย น้ำใจเจ็บตัว น้ำใจยางลีโอ
ว่าเจ็บเอ้ย เดี๋ยวดูซิคนไหนเป็นหมอตำแย เฮ้ย แล้วคนเอา แล้วหมอตำแยเอาลูกไปใส่ทำไมแล้วนะ คนไหนเป็นหมอตำแยคนไหนเป็นคนท้องก่อนถามหน่อย อ๋อแล้วคนท้องทำไมไม่นอนแล้วนะ เอานอนแม่หมอตำแยนั่งนี่ผิดกันหมดแล้วเนี่ยแม่หมอตำแยเดี๋ยวเตรียมตัวนะ
และแล้วหมอตำแยและคนท้องก็เป็นผัวเมียกัน
ยัง
โอ้โห
นี่ ก่อนที่จะทำคลอดเราต้องไปตามหมอตำแยก่อน ว่าเจ็บเอ้ยนี่แม่เจ็บท้อง นี่แม่ก็มาร้องเรียกหา ช่วยไปตามละหมอ มันเจ็บพันพาทวนที ไม่ปวดซ้ายไม่ปวดขวา ไม่ปวดไปทางหน้าไปทางหลัง ทำไมแก่ๆนอกังกัง สุดที่วาดหวังกันแล้วนี้ จะไปตามหมอคอรันทม จะตามหมอข้ารถ หมดกันแล้วร้องเรียกพี่ควร แม่ครัวคนสวย ร้องเรียกพี่ควรช่วยกันสักหน่อย ค่ารถนะสักร้อยหนอคงมี เรียกเจ๊แมวพี่นา เจ๊แมวอยู่ไหน พี่นาเจ๊ปานเขาอยู่ไหน โปรดช่วยกันสักใบละกันสักนิด ปวดท้องร้องนัสกิจ ก็จะไปตามหมอมาละน้องพี่ จะไปตามหมอมา แล้วคนสวย บรรเลง เพลงมันลืมหลุดซิปให้ด้วยตามหมอที่ โอ้โหนี่สงสัยจะได้ทำคลอดกันยาวเลยนะ
จะแทงซะก่อนหรือเปล่า เมาแม่มึงเอ้ย สงสัยแม่มึงจะเมาเบียร์แล้วเนี่ย
ชึบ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  อบึจำบึกอบึจำบึกอบึจำบึกจำบึกจำบึกอบึจำบึกอบึจำบึกอบึจำบึกจำบึกจำบึก อยากดูน้ำใจ ขอเชิญ คุณพี่ปฏิวัติจ๋าพี่แก้วจ๋าป้าเรไร ช่วยใส่พานค่ารถให้แม่เขาหน่อย จะได้ตามหมอกันในครั้งนี้